สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รอบวันทันข่าวทาง MJU Channel สถานีข่าวมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ดิฉันณภัทรเรืองนภากุล พาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศของการรายงานตัวของน้องๆนักศึกษาใหม่หลักสูตร สี่ ปี ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์กีฬากาญจนาภิเษกรัชกาลที่ เก้า วันนี้ดิฉันมีพิธีกรผู้ช่วย จะมาร่วมพูดคุยกับน้องๆนักศึกษาใหม่ด้วย สวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ ผมนะครับอ่านายวรรณวัฒน์เรืองพรวิสุทธ์นะครับวันนี้ก็จะมาพาผู้ชมทุกท่านมาชมบรรยากาศแล้วก็ความตื่นเต้นแล้วก็ความยินดีกับนักศึกษาใหม่ทุกท่านนะนะครับ
ค่ะ อีกสักครู่หนึ่งเราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับน้องๆนักศึกษาใหม่กันค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่กลุ่มน้องๆนักศึกษาใหม่ สาขาการตลาดคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ และตอนนี้นั่งอยู่กับน้องเดียค่ะ น้องเดียเป็นนักเรียนเก่าโรงเรียนพระหฤทัยเชียงใหม่นะคะ แล้วก็แอดมิชชั่นได้ที่คณะบริหารธุรกิจค่ะ น้องเดียแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อณัฐประภัส ภูหิรัญอุดมโชคค่ะ ชื่อเล่นชื่อเดีย
ค่ะ น้องเดียตื่นเต้นไหมได้มาเรียนที่แม่โจ้
ตื่นเต้นค่ะ
กลัวไหม
กลัวค่ะ
กลัวอะไร
รับน้อง
จริงหรือเปล่า หลายๆท่านน้องๆหลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกว่ากลัวรับน้องแม่โจ้นะคะ แต่จริงๆแล้วเมื่อเวลาผ่านไปน้องๆก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรในกอไผ่ พอน้องเดียได้มาเรียนที่คณะบริหารธุรกิจเนี่ยค่ะ อาชีพที่เอาตอนนี้แล้วกันที่แบบสนใจมากที่สุดตอนนี้คืออะไรคะ
ขายยาค่ะ
ขายยาคือยารักษาโรคใช่ปะ
ค่ะ
อยากเปิดร้านเลย
อยากเปิดร้าน
อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปคุยกับน้องๆสาขาวิชาอื่นกันค่ะ
อ๋อผมครับผมผมชื่อสรัญชยกุลนะครับผมชื่อเล่นชื่อตะก็
แนะนำตัว
มาจากโรงเรียนสตรีวิทย์สามก็ผมเลือกเรียนคณะเศรษฐศาสตร์นะครับเป็นเศรษฐศาสตร์การเกษตรทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมครับ
ก็คือความมุ่งมั่นและความตั้งใจที่น้องในเลือกสาขาเกษตรทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเนี่ย คิดว่าความความคาดหวังในสาขาวิชาเนี้ยมีอะไรบ้าง
อืมผมคาดหวังว่าที่นี่จะสอนให้ผมทำงานเป็นนะครับผมแล้วก็สอนให้ผมรู้เรื่องของหลักเศรษฐศาสตร์ของการเกษตรมากแล้วก็ที่นี่เขาไม่ได้สอนกันแค่การเกษตรอย่างเดียวที่นี่สอนถึงเรื่องเรื่องฟาร์มด้วยเรื่องประมงด้วยการนำของอ่าเกี่ยวกับนำสิ่งสิ่งของอ่าเรียกว่าไงดีก็นำพวกอ่าวัตถุดิบมาแปรรูปอีกทีด้วยครับครับ
โอเคแล้วถ้าสมมติในหลักสูตร สี่ ปีเนี่ยถ้าน้องเรียนจบมาแล้วน้องคิดว่าในอนาคตเนี่ยน้องอยากจะทำงานในด้านไหนอะครับ
อ๋อเรื่องทำงานผมยังไม่ได้คิดนะครับผมกะว่าจะต่อปริญญาโทครับผม
ก็ศึกษาต่อนะครับ
ต่อ
ก็โอเคก็ยังไงเดี๋ยววันนี้น้องก็รายงานตัวก็แสดงความยินดีด้วยละกันที่วันนี้น้องเอ่อ admission ติดเข้ามาในสาขาวิชานี้แล้วก็ยินดีที่มาเป็นลูกแม่โจ้เหมือนกันโอเคขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะ นอกจากที่นักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะคะ เราจะมีนักศึกษาใหม่ที่มาจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา และเข้ามาในระบบ Admission หรือว่าโควต้าความสามารถพิเศษ โควต้าเรียนดีก็ตาม เรายังมีน้องที่เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอื่น ซึ่งอาจจะหาความฝันของตัวเองที่มหาวิทยาลัยเดิมไม่เจอนะคะ และมาตามหาความฝันใหม่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้แห่งนี้ และวันนี้ข้างๆดิฉันคือน้องมุ้ยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องมุ้ยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อมุ้ยนะคะ อยู่ชื่อสุรางคณาฟักถนอมค่ะ มาจากมกรุงเทพค่ะ
ค่ะ ตอนที่อยู่มกรุงเทพเรียนสาขาอะไรคะ
เรียนสาขานิเทศการแสดงค่ะ
ค่ะ แล้วตอนที่ตอนนี้มาเป็นนักศึกษาใหม่แม่โจ้
ใช่แล้วสาขาเอ่อนิเทศบนิเทศบูรณาการค่ะ
สาขาอะไร ค่ะ ทำไมถึงเลือกที่จะมาเรียนมแม่โจ้คะ
ถามว่าทำไมใช่ไหมคะ เพื่อนอยู่ที่นี่เยอะค่ะ แล้วก็บรรยากาศที่นี่ดี สถานสถานที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติเนี่ยเยอะ แล้วก็เหมือนกับว่ามหาลัยกว้างน่าเรียนอะไรอย่างเงี้ย
น้องมุ้ยเป็นคนจังหวัดจันทบุรี
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม มาเรียนที่นี่คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงไหมไกลอ่ะ
ถามว่าเป็นห่วงไหมเป็นห่วงนะคะแต่ว่าด้วยความที่เราอายุมากแล้วแล้วก็ <laughs> มากแล้ว เราก็ดูแลตัวเองได้อย่างนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มหาลัยแม่โจ้เนี่ยก็จะให้เด็กปีหนึ่งอยู่หอใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีอาจารย์ดูแลอย่างดีอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วตอนมารายงานตัวเนี่ยคุณพ่อคุณแม่มาส่งหรือเปล่า
ไม่ได้มาส่งค่ะให้เพื่อนมาส่งแทน
อืม อืม เพราะว่าเชื่อมั่นแล้วเนาะว่าดูแลตัวเองได้นะคะ
ใช่ใช่ <chuckles>
มีความมั่นใจแค่ไหนมาเรียนแม่โจ้
เต็มร้อยค่ะ <laughs> ถามว่ากลัวไหมก็หวั่นนิดนึงค่ะแต่ก็สู้ได้ <chuckles> ไม่ถอย
กลัวเรื่องการรับน้องไหม ค่ะสู้ๆนะคะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆสาขาอื่นกันค่ะ ผู้ชมคะตอนนี้เรามาถึงช่วงบ่ายของการรายงานตัวนักศึกษาใหม่มหาวิทยาลัยแม่โจ้แล้วนะคะ ซึ่งช่วงบ่ายนี้จะเป็นนักศึกษาในสายวิทยาศาสตร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคณะผลิตกรรมการเกษตร คณะสัตวศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ หรือแม้แต่วิทยาลัยพลังงานทดแทนค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับว่าที่นักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ
เดี๋ยวยังไงก็จะขอขอถามน้องก่อนละกันน้องมาจากไหนครับ
มาจากลำปางค่ะ
ครับชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อทิพย์ค่ะ
ทิพย์นะครับ
ค่ะ
น้องทิพย์น้องทิพย์เรียนที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยน้องทิพย์ได้ในสาขาอะไรคะ
วิทยาการคอมค่ะ
ค่ะ วิทยาการคอมพิวเตอร์น้องทิพย์ชอบคอมพิวเตอร์อยู่แล้วหรือเปล่า
ค่ะ ชอบอยู่แล้วค่ะ
งั้นแสดงว่าได้สาขานี้ก็ตรงตามความชอบของตัวเองเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ หลังจากเรียนจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยวางแผนไว้ไหมว่าจะไปทำอาชีพอะไรหรือว่าจะเรียนต่อ
ก็เรียนต่อไปเรื่อยๆค่อยไปคิดทีหลังอะค่ะ
เรียน อ๋อค่ะเอ่อมาเรียนแม่โจ้เนี่ยส่วนใหญ่น้องผู้หญิงน่ารักน่ารักเนี่ยก็จะกลัวนะ
ใช่
เรื่องของแบบเรื่องรับน้องแรงหรือเปล่าเนี่ยทิพย์กลัวไหม
ไม่ค่อยกลัวค่ะ เพราะว่าก็เตรียมใจไว้แล้วอะค่ะที่เราจะมาเรียนที่มหาลัยแห่งนี้อะค่ะ
อืม ค่ะพ่อแม่ดีใจไหมที่น้องทิพย์สามารถเรียนในมหาวิทยาลัยของรัฐได้
ดีใจค่ะ
ค่ะก็แสดงความยินดีกับน้องทิพย์ด้วยกันละกันแล้วก็
ก็
ค่ะ
สู้ๆนะคะ
ยินดีด้วยละกันครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กับนักศึกษาคณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำนะครับก็เป็นนักศึกษาใหม่ที่เพิ่งมารายงานตัวช่วงบ่ายของวันนี้นะครับเดี๋ยวจะขอถามน้องก่อนน้องชื่ออะไรครับ
อานนท์ อินทนนท์ครับ
อานนท์อินทนนท์น้องอานนท์ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
บอยครับ
น้องบอยน้องบอยเข้ามาเป็นนักศึกษาแม่โจ้ด้วยระบบไหนคะ
แอดมิชชั่น
Admission เลือกคณะเทคโนโลยีการประมงเป็นลำดับที่เท่าไหร่คะ
อันดับแรก
ลำดับแรกเลยโอ้โหน้องบอยอยู่โรงเรียนไหนเดิม
โรงเรียนแม่แตงครับ
โรงเรียนแม่แตงทำไมถึงเลือกแม่โจ้อะคะ
อยู่ใกล้บ้านครับ
ค่ะแล้วกลัวไหมกลัวเรื่องรับน้องกลัวเรียนหนักอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่กลัวครับ
คุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างที่ที่ entrance ติด
แม่ก็ให้เรียนครับ
อืมดีใจปะ
ดีใจ
แล้วตัวเองอะตัวเองดีใจไหม
ดีใจครับ
เออเพื่อนในชั้นเรียนสามารถ entrance เข้ามหาวิทยาลัยของรัฐได้เยอะไหมคะ
เยอะ
อืมงั้นแสดงว่าก็เจ๋งนะค่ะน้องคิดไว้ไหมว่าถ้าเรียนด้านการประมงจบแล้วเนี่ยจะไปทำอาชีพอะไร
เปิดฟาร์มเป็นของตัวเองครับฟาร์ม
โอ้โห วาทีพ่อเลี้ยงฟาร์มสัตว์น้ำละค่ะคุณผู้ชมคะและนี่คือทั้งหมดของรอบวันทันข่าววันนี้ที่พวกเราพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศของการรายงานตัวนักศึกษาใหม่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะสำหรับเทปหน้าเราจะนำคุณผู้ชมไปดูอะไรนั้นต้องติดตามชมทาง MJU Channel ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ